ประธานาธิบดีโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าจะลงสู้ศึกชิงตำแหน่งผู้นำสหรัฐสมัยที่2ในการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในปี 2567 นะครับ เรื่องนี้ถือได้ว่าสำคัญครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ อดีตประธานาธิบดีสหรัฐอย่างโดนัลด์ทรัมป์ที่พ่ายแพ้เสียตำแหน่งให้กับประธานาธิบดีไบเดนในศึกการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเมื่อปี 2563 ก็ได้ออกมาประกาศแล้วนะครับว่าจะขอเป็นตัวแทนพรรครีพับลิกันชิงตำแหน่งประธานาธิบดีเช่นเดียวกันเท่ากับว่าในการเลือกตั้งสหรัฐที่จะกำลังเกิดขึ้นในปีหน้ามีแนวโน้มสูงอยู่เหมือนกันนะครับว่าจะเป็นการขับเคี่ยวชิงตำแหน่งของคู่ชิงตำแหน่งเดิมๆก็คือโดนัลด์ทรัมป์ กับประธานาธิบดีไบเดนและอาจจะเป็นนัดล้างตาของอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ในการทวงตำแหน่งคืนหลังจากที่ต้องเพลียงพล้ำไปหากยังจำกันได้ในตอนที่ประธานาธิบดีทรัมป์พ่ายแพ้ให้กับประธานาธิบดีไบเดนอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ได้ปฏิเสธที่จะยอมรับถึงความพ่ายแพ้ครับ อดีตประธานาธิบดีทรัมป์อ้างว่าถูกปล้นชัยชนะไปจากการโกงการเลือกตั้ง แล้วก็ทำให้เกิดเหตุการณ์ลุกลามเป็นเหตุชุลมุนที่ฝั่งผู้สนับสนุนอดีตประธานาธิบดีทรัมป์บุกเข้าไปยังอาคารรัฐสภาสหรัฐเพื่อขัดขวางการรับรองประธานาธิบดีไบเดนอย่างไรก็ตามการเปิดตัวครั้งนี้ของ ประธานาธิบดีไบเดนก็ยังถือว่าไม่เป็นทางการนะครับรวมถึงการเปิดตัวของอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ก็ยังไม่ใช่เรื่องที่เป็นทางการว่าทั้งคู่จะเป็นคู่ชิงในการเลือกตั้งใหญ่ของสหรัฐในปีหน้าเพราะว่า ทั้งสองคนนี้ต้องไปแข่งกันเองในพรรคก่อนครับ ประธานาธิบดีไบเดนก็ต้องไปแข่งในพรรคเดโมแครต ประธานาธิบดีทรัมป์ก็ต้องไปแข่งในพรรครีพับลิกันด้วยกันเองเพราะว่าหลังจากนี้แต่ละพรรคจะมีกระบวนการเสนอชื่อผู้แทนอย่างเป็นทางการอีกครั้งซึ่งพรรครีพับลิกันกำหนดไว้ว่าจะจัดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคม 2567 และพรรคเดโมแครตจะจัดขึ้นในเดือนสิงหาคม 2567 ซึ่งแม้ทั้งทรัมป์และไบเดนแม้ในตอนนี้จะถูกมองว่าเป็นตัวเต็งตัวเก่งที่จะถูกเสนอชื่อชิงตำแหน่งประธานาธิบดีแต่ว่าทั้งสองคนก็ยังมีประเด็นที่เป็นที่ถกเถียงในสังคมอยู่ดีนะครับ อย่างตัวของไบเดนเอง แหมปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะครับ อายุ ตอนนี้ของประธานาธิบดีไบเดนตอนนี้ 80 แล้วเนี่ยครับเป็นผู้นำที่มีอายุมากที่สุด ในประวัติศาสตร์การเมืองของอเมริกัน ซึ่งหากเขาสามารถคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งมาได้อีกสมัยเขาจะมีอายุ 86 ในวันที่สิ้นสุดการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยที่ 2 เรื่องนี้เป็นประเด็นที่หลายฝ่ายกังวลนะครับเพราะว่าแม้ประธานาธิบดีไบเดนจะยืนยันว่าเขาไม่ได้สนใจเสียงวิจารณ์เรื่องที่เกี่ยวกับอายุมากเกินไปยืนยันว่าเขาแข็งแรงและขอให้ทุกคนจับตาไปที่การทำงานเพื่อพิสูจน์ว่าตัวเขาเองยังเหมาะสมกับตำแหน่งประธานาธิบดีหรือไม่ แต่ว่าหลายคนก็ยังกังวลเรื่องของอายุสุขภาพของประธานาธิบดีไบเดนอยู่ดีนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีการออกมายืนยันเลยนะครับว่าตัวเขาเองยังแข็งแรง แต่ว่าก็มีเสียงวิจารณ์ในอีกมุมหนึ่งถึงการพูด ท่าทีท่าทาง แล้วก็การตัดสินใจหลาย ๆ อย่างของประธานาธิบดีไบเดนที่หลายคนตั้งข้อสังเกตว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพ เรื่องของอายุหรือไม่ นี่คือความท้าทายของประธานาธิบดีไบเดนนะครับ ส่วนความท้าทายที่เป็นอุปสรรคของประธานาธิบดีทรัมป์ ก็คือเรื่องคดีความที่กำลังสร้างความมัวหมองให้กับตัวเขาเองครับ ไม่ว่าจะเป็นคดีที่เขาถูกนักแสดงหนังผู้ใหญ่ชาวอเมริกันเปิดโปงแล้วก็ถูกฟ้องร้อง จนทำให้ถูกตราหน้าว่าเป็นอดีตประธานาธิบดีสหรัฐคนแรกที่ถูกตั้งข้อหาคดีอาญา หรือแม้แต่คดีความล่าสุดที่ถูกฟ้องร้องในคดีแพ่งจากข้อกล่าวหาว่าข่มขืนอดีตคอลัมนิสต์ชื่อดังในช่วงทศวรรษที่ 1990 ซึ่งแม้อดีตประธานาธิบดีทรัมป์จะปฏิเสธข้อหาทั้งหมดนะครับ แต่ก็เลี่ยงไม่ได้ครับว่านี่ส่งผลต่อภาพลักษณ์และจะกระทบต่อการชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของเขาเอง ไม่ว่าจะเป็นการเลือกภายในพรรครีพับลิกัน หรือว่าจะเป็นการเลือก ในการเลือกตั้งใหญ่ถ้าเขาได้รับเลือกเป็นตัวแทนของพรรคนะครับ การเลือกตั้งนัดรีแมตช์ ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐระหว่างไบเดนกับทรัมป์เนี่ยจะเกิดขึ้นหรือไม่ เรื่องนี้ต้องจับตากันต่อไปนะครับ แต่ว่ามีการสำรวจความคิดเห็นโดย Yahoo News ร่วมกับ YouGov ที่เพิ่งทำขึ้นเมื่อกลางเดือนเมษายน ชี้ว่าชาวอเมริกันเริ่มมีความรู้สึกเหนื่อยใจ หากทั้งสองคนต้องมาชิงตำแหน่งกันอีกครั้งครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.